ใช่ไหมคะคือว่าฟลุ๊คอะค่ะมีผ่าตัดใหญ่ค่ะทุกคน
ดีใจไหมคำถามเนี่ย ไม่มีใครอยากให้มึงไปถ่ายแบบไปเข้าห้องผ่าตัดมันมันมีการเสี่ยงทุกอย่างแหละฟลุ๊คตั้งคำถามโง่มากไม่มีคำถามนี้ดีใจไหม
ไม่ ไม่หมายถึง แล้วเธอจะรักเราเหมือนเดิมเปล่า
เหมือนเดิม
เราต้องเอากางเกงในไปเปลี่ยนด้วยป่ะเราไม่เอาใส่กางเกงในกระดาษอ่ะ
เธอต้องเอากางเกงในผู้หญิงนะ
เออว่ะเออว่ะ
แล้วเธอเธอรู้สึกไงถ้าเหมือนแบบตื่นมาแล้วมันแบบมือมันจะไปโดนแล้วเป็นยังไง
เออต้องเปลี่ยนไปแน่เลยอ่ะ
คอนซีลเลอร์เป็นไง
เอ้ยมันจะเป็นไงอ่ะตื่นเต้นอ่ะ
เธอก็ปรึกษาคนที่เขาผ่าเฮ้ย
มันจะลึกป่ะ
ไม่รู้แต่ก็จะดูโตขึ้น
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทุกคนนะคะ อุ๊ย เธอดูแล้วดูดิ
เธอดูหัวเฮ้ย
ทุกคนนะคะคลิป
กำลังเตรียมตัวไปอเมริกานะครับทุกคนเก็บของ
ไม่ใช่เราจะมาจัดกระเป๋าไม่ใช่ว่าจัดกระเป๋ามาเก็บของอะค่ะทุกคนเพราะว่าฟลุ๊ค เธอต้องจากบ้านหลังนี้ไปแล้ว อ๋อ
อะไรอ่ะ
ขอโทษนะ ใช่ไหมคะคือว่าฟลุ๊คอะค่ะมีผ่าตัดใหญ่ค่ะทุกคนแต่ว่ายังบอกไม่ได้นะคะว่าผ่าตัดอะไรแต่ว่าเป็นผ่าตัดช่วงล่างนะเพราะว่าก็ถามว่าคิดมันคือฟลุ๊คก็ปรึกษากับมันมานานมากค่ะเรื่องนี้แล้วมันก็เห็นด้วยที่อยากจะให้ทำอะไรเงี้ยแล้วก็
ใคร ไม่มีใครเหรอ
อ่ะวันนี้นะคะก็คือเป็นคลิปแรกของซีรีส์เขาเรียกว่าเป็นซีรีส์เลยศัลยกรรมซีรีส์ใหญ่รอบนี้เพราะว่ารอบนี้เป็นผ่าตัดใหญ่แล้วฟลุ๊คก็ต้องนอนโรงพยาบาลแบบหลายวันนะคะก็เลยชวนมันมาช่วยเก็บของเพราะว่าพรุ่งนี้ฟลุ๊คจะต้องผ่าตัดแล้วนะคะต้องเตรียมของเพราะจะแบบไปนอนที่โรงพยาบาลด้วยแนทเตรียมของมาเตรียมกระเป๋ามาหนึ่งกระเป๋ากระเป๋าสีดำมากที่แบบไปใส่ของอ่ะเออเธอเฮ้ยหาวอ่ะเธอตื่นเต้นไหมเราจะผ่าตัดแล้ว
มาก
เราดีใจไหมว่าถึงวันนี้แล้วที่แบบเออเราควรจะทำได้แล้วอะไรเงี้ย
ดีใจไหมคำถามเนี่ย ดีใจไหมคืออะไรวะ
ดีใจไหมว่าถึงวันที่เราจะทำแล้วไงดี
ไม่มีใครอยากให้มึงไปถ่ายแบบไปเข้าห้องผ่าตัดมันมันมีการเสี่ยงทุกอย่างแหละฟลุ๊คตั้งคำถามโง่มากไม่มีคำถามนี้ดีใจไหมเออถ้าแบบดีใจไหมเรากำลังจะไปนี่แล้วนะเราก็อยากไปมาที่นี่ดีใจไหมเราจะเข้าเข้าห้องผ่าตัดศัลยกรรมไหมเฮ้ย
ไม่หมายถึง อ๋อ อ่ะ ดีใจไหมตื่นเต้นไหม
ศัลยกรรม ตัดศัลยกรรม เออ
อ่ะอ่ะตื่นเต้นไหม
งงเลยฟลุ๊คตามถามว่าดีใจไหม
อ่ะตื่นเต้นไหมเราจะได้แบบเข้าห้องผ่าตัดแล้ว
ตื่นเต้นมาก
เธอว่ามันจะเหมือนปะ
เหมือนอยู่แล้วเพราะว่า reference ที่เราให้เขาก็ สวยอยู่เป็นรูปทรงที่ดี
มันจะลึกปะ
ไม่รู้แต่ก็จะดูโตขึ้น
เฮ้ยตื่นเต้นอะทุกคนแบบแนท นี่
กระเป๋าใบใหญ่
อันนี้คือถุงสกินแคร์เรานะไอ้ตู้สกินแคร์เราจะเอาไปหมดเลยเนี่ยเพราะเราต้องทาครีมบำรุงตลอดแล้วอย่างหนึ่งว่าเธอว่าแล้วอารมณ์มันจะมันหมายถึงว่าจะมีความรู้สึกเหมือนเดิมปะเอ้ยมันจะเป็นไงอะตื่นเต้นอะ
แล้วก็ปรึกษาคนที่เขาผ่าเฮ้ย คนที่ทำเลยทำไม่รู้
ตื่นเต้นทุกคนมันคือครั้งแรกเลยอะแบบ
จริง
เธอไม่ช่วยคุยเหี้ยเลยอ่ะ
<laughs> กูคุยเป็น
แล้วเธอจะรักเราเหมือนเดิมเปล่า
เหมือนเดิม
เฮ้ยมาทุกคนมาเก็บของกันค่ะ
เฉลยเขาเลยว่าเธอจะไปเกาหลี
ไม่ไม่ใช่เกาหลีบ้าเลยนะมันเสื้อผ้าใส่ได้ปะอยู่โรงพยาบาลไม่ได้เราต้องใส่ชุดโรงพยาบาลใช่ปะเพราะฉะนั้นอะแต่งหน้าดีกว่าเราตื่นมาจะแต่งหน้าเลยเพราะว่าเผื่อแบบถ่ายคลิปถ่ายอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็จะมีคอนเทนต์ที่แบบว่าตอนพักฟื้นด้วยอยู่ที่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยนะขอแปรงยกมาให้หมดเลยแล้วก็เอาแป้ง Karon Beauty มาด้วยแป้งใต้ตาของ Karon Beauty เพราะว่าจำเป็นมากใช้ง่ายเอาแปรงปัดแก้มไปหนึ่งอัน
ต้องถามดีกว่าว่าเธอตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นดีตอนแรกไม่ตื่นเต้นทุกครั้งเหมือน
เก็บไปด้วย
เหมือน <laughs> แป้งตัวเองนะคะแป้ง Karon Beauty จะไม่ใช่แพ็กเกจนี้นะอันนี้คือเป็นตัวอย่างถามว่าตื่นเต้นไหมก็คือตอนแรกไม่ตื่นเต้นมันจะตื่นเต้นวันก่อนทำคือวันนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้จะตื่นเต้นไปตอนนี้ไม่มันเฉยๆอ่ะ
แล้วเธอจะรู้สึกไงถ้าเหมือนแบบตื่นมาแล้วมันแบบมือมันจะไปโดนแล้วเป็นยังไงอะ
เออต้องเปลี่ยนไปแน่เลยอ่ะ
คอนซีลเลอร์เป็นไง
เครื่องสำอางออกไปแค่นิดเดียวนะคะทุกคนเขียนคิ้วไปค่ะทุกคนนี่เธอว่าต้องเตรียมอะไรไปอีกดีเธอว่ามาสิ
ก็แป งดิวโด
เฮ้ยทะลึ่ง
แล้วก็แบบเธออยู่สามวันเธอเผื่อต้องใช้
อยู่โรงพยาบาลเนาะอยู่ม่านรูด
ลงมาก็ใช้ได้จ้ะ
อุ๊ยอะไรอ่ะ
ยังเหนียวอยู่เลยเหรอ
ที่กาวไว้วันนั้นอะ
ใครใช้แล้วจิ้มหัวทำไม
พี่ใช้วันนั้นอะที่รู้กาวชุด
ที่กูใช้อีกอันหนึ่งค่ะเป็นสีส้ม
อ้าว
ชุดหัวมันมนหน่อยอย่างเงี้ย
เฮ้ยแล้วใช้ทำไมเล่ดอ่ะใช้ทำไม
เอาเผื่อเขาเขาไม่มีให้
คือเตรียมไปง่ายของเราเพราะว่าเราอยู่โรงพยาบาลแล้วก็ feel มันเป็น
อืม
feel เก็บของพอคลิปนี้ก็เหมือนอยากมานั่งคุยเล่นแล้วก็คิดว่าหลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้ก็คงผ่าตัดเสร็จแล้วก็มีคอนซีลเลอร์แป้งฟลุ๊คเองเขียนคิ้วปัดแก้มแค่นี้ค่ะทุกคนนะ
แล้วว่าดิวโดสำคัญนะ
ไม่หยุดดิต่อไปค่ะทุกคนสกินแคร์กันดีกว่าเราจะสกินแคร์อะไรไปบ้างนะคะ เราต้องเอากางเกงในไปเปลี่ยนด้วยป่ะเราไม่เอาใส่กางเกงในกระดาษอ่ะ
เธอต้องเอาข้างในผู้หญิงนะ
เออว่ะเออว่ะอุ้ยลืมใส่กางเกงในไม่ได้ช่วงแรกๆอ่ะ
หรอ
ใส่กางเกงในไม่ได้หรอกมันจะโดนแผลมันจะโดนแผล <laughs> มันเหมือนไม่พูดเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงนะทุกคนพูดจะผ่าตัดพรุ่งนี้แล้วเนี่ยดูดิไปถอดเล็บมาแล้วอ่ะเดี๋ยวขออุ๊ยเองกระดูกก๊อกจนได้เห็นไหมอันนี้ขอโทษนะคะขออนุญาตนะคะขอโทษนี่เอาเล็บเท้าออกด้วยคือต้องออกหมดเลยเพราะว่าเวลาผ่าตัดมันต้องวางยาสลบแล้วก็ดูชีพจรที่มือด้วยไงผ่าตัดใหญ่อะ
สีเล็บ
แล้วสกินแคร์ฟุกเยอะมากอ่ะก็เลยแบบว่าจะเอาไปให้หมดแต่ว่าเอายกยกอันนี้ไปแหละแต่ว่าจะแบ่งเอาออกนะคะ
แล้วเธออยู่นั่นเธอมีรูปลง
แต่เราจะลงรูปที่โรงพยาบาลด้วยเลยแบบเช็ดเช็ดเฟซเฟซลงรูปที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวฟุกเอาคัดออกก่อนแล้วเดี๋ยวเหลืออะไรบ้างฟุกจะบอกว่าฟุกเอาอะไรไปบ้างนะคะ
ขอเป็นกางเกงยีนตัวที่เธอใส่ละกันที่เราตัดให้
จุดโปมากมัน
แมทเธอต้องใส่แมทด้วย
อุ้ย ใส่แมสไปด้วยนะคะนี่เดี๋ยวฟูขึ้นชื่อร้านแมสให้นะคะแมสสวยมากๆนี่เขียนว่าฟลุ๊คกะ
ใช่ไหม
จริงๆตัวไหนเนี่ยนะ
ล่อนด้วย เออนี่ค่ะกางเกงยีนตัวนี้ค่ะทุกคนที่ใส่พรุ่งนี้
เสื้อตัวนี้แล้วก็รองเท้าเธอรองเท้าไฮไลท์มากบอกเขา
รองเท้ามันทำให้นะคะทุกคนนี่สวยมากๆนี่ไม่คำสวยตอนนี้เหลือแค่นี้ค่ะทุกคนนี่ก็มี
แต่คำขำ
lip sleeping mask นะคะมี Estee Lauder นะคะมีเซรั่ม Daily นะคะนี่แล้วก็มีของอนาคอลลี่นะคะตัวนี้ใครอยากดูดินจกตาบอกนะในฟุกจะได้เอาคนมาทดสอบดินจกตาด้วยนะคะแล้วก็เป็นชิเชโดช่วงนี้สิวฟุกไม่ขึ้นแล้วนานๆสิวขึ้นก็จะเอามาใช้ช่วงของสิวขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ Care Treatment Pad นะคะใช้เป็นโทนเนอร์ Clinique Sulwhasoo First Care ในตำนานนะคะแล้วก็นี้ของศรีจันทร์สุดท้ายนะคะเป็นของ L'Occitane แล้วก็มี oil L'Occitane ติดไปด้วยเผื่อแบบเผื่อใช้สลับวันอะไรเงี้ยแล้วแต่ก็มีประมาณนี้นะคะอุ้ยเดี๋ยวมีอันนึงเจลลดรอยแผลเป็นที่ใช้กับแผลเป็นผ่าตัดนะคะนี่ฟูใช้ตลอดเลยคือเพียวริก้าใช้กับนมด้วยคือมันดีตรงที่ว่ามันสามารถใช้ได้ตั้งแต่แบบแผลยังไม่แห้งสามารถใช้ได้เลยแบบทาได้เลยอ่ะด้วยแล้วก็มีพวกแต้มสิวอะไรเงี้ยเอาไปเผื่อด้วยอยู่ในนี้อยู่แล้วไม่เอาออกแล้วก็ช่องล่างก็จะเป็นกันแดดใช้อยู่ตอนนี้คือเป็นเวนิต้านะคะมีที่เนี่ยซื้อมาลองแกะไว้แต่ยังไม่ได้ลองเลยเป็นว่านไผ่ค่ะทุกคนอันนี้ก็อยากทำดีจริงของตามเขาบอกว่ามันช่วยแต้มไฝแต้มกระอะไรได้รักษาไฝรักษากระให้หายได้เงี้ยอันนี้คือมหัศจรรย์มากฟูไม่เคยเห็นเลยก็ได้ใครอยากดูดีจริงของตาเดี๋ยวฟุกเอามาทำให้นะคะประมาณนี้เราที่เราจะเอาไปด้วยนะคะเราก็เลยจะมา fitting ชุดกันนะคะว่าพรุ่งนี้ใส่ชุดอะไรกันดีนะคะอันนี้เป็นกางเกงที่มันให้ใส่นะคะอันนี้มันตัดให้หลายวันละ
ตรงไหนไม่เท่ากันนะเฮ้ยเฮ้ยกางเกงตัวนี้ไม่รอดน่าไปข้างนอกจริงๆอะ
อุ้ยอุ้ย ได้ แต่กูจะรบกวนว่าตอนที่กูสลบอยู่อ่ะให้เขามาใส่ให้เลยจะได้ไม่ต้องซื้ออุ้ยใส่เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
กระโปรงไหม ไหนดูดิ รองเท้านี้นะคะทุกคน เกงนี้ชุดนี้ เพราะว่ายังไม่ได้
ไม่สวยเหรอก็สวยนะคนครับตอนนี้เปลี่ยนเสื้อนะลองเป็นเสื้อตัวนี้แทนนี่เสื้อตัวนี้ไม่รู้ว่าจะเข้าไหม พอแล้วไม่ต้องใส่ออกมันรู้แล้ว
ยืนฟินิชให้เขาดู
ก็เนี่ยพรุ่งนี้ก็เป็นชุดนี้ค่ะทุกคน
ข้างหลังเขาดู สวยมากไฟสวยๆนะ
ทุกคนคะก็เสร็จแล้วนะคะก็คิดว่า fitting ชุดได้เป็นชุดสีส้มแต่ว่าเดี๋ยวดูอีกทีนึงเพราะว่าต้องมาถ่ายรูปกับ เอฟ ซี เดี๋ยวดูก่อนว่าใส่ชุดไหนแต่ว่าชุดเมื่อกี้น่าจะเป็นชุดไฟหลักที่จะใส่พรุ่งนี้
ให้นี่เธอไว้แล้วกันเผื่อแบบเธอนอนจะได้แบบเพราะว่าเราไม่ได้นอนกับเธอไงที่นู่น
อันนี้ไม่
君の虜になってしまえばきとこの
อันนี้เป็นหมอนเน่ามัน
ไม่หมอนเน่าเราแบบไว้กันหนาวทุกคลิปเราต้องเห็นอันนี้
เฮ้เดี๋ยวเราใส่ไปตลอดเลยพี่ชายทำไมหนาวจัง
มาเร็วเธอขึ้นไปนอนแล้ว
โอเคค่ะทุกคนงั้นคลิปนี้ฟุกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้ช่วยอวยพรให้ฟลุ๊คผ่าตัดออกมาได้แบบดีลุล่วงแล้วก็ออกมาตามที่ฟลุ๊คหวังนะทุกคนแล้วเธออวยพรก่อนเลยเธออวยพรก่อนขอให้เราออกมาสวยๆอืม
ขอให้ออกมาดี สวยเนียนละมุน
โอเคค่ะทุกคนก็นี้ก็ต้อง
รูสวยรูแผล
เอองั้นต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีใครชอบนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเลยนะคะพรุ่งนี้ไปเตรียมตัวต้องนอนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไปเตรียมตัวผ่าตัดตอนบ่ายนะคะบ๊ายบาย